ก็ไม่ได้ออกยากเลยอะนี่ครับเปิดเลยแล้วกันนะครับผมรับเลยฮะรับแล้วครับเฮ้ยมีดวงตาด้วยทุกคน สวัสดีครับลุงเนส FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่พวกเราจะไปดูว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะครับผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากลุงเนส FF ไว้ด้วยนะครับผมทุกคนครับก็ในส่วนของกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้นะครับผมวันที่ 20 พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับกิจกรรมหอคอย Booyah Day นั่นเองนะครับผมแฟชั่นระดับตำนาน 1 ชุดฟินถึง 4 สีนะครับผมและในส่วนของกิจกรรมที่ 2 นะครับผมก็คือนี่เลยครับ Booyah Top Up รับท่าทางใหม่โดดไกลไปถึงฝันนะครับผมตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของนี่ท่าทาง Booyah ใหม่นั่นเองนะครับผมนี่และในส่วนของกิจกรรมที่ 3 นะครับผมนี่ครับตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับจนไปถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมลอยกระทงนั่นเองนะครับผมนี่ครับ Elite Pass นะลดราคาสูงสุดถึงนี่ครับเหลือแค่ 1 เพชรเองนะครับผมดีนเด็ดเพชรเดียวนะครับผมนี่เดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มในกิจกรรมหอคอย Booyah Day ให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากลุงเนสไว้ด้วยนะครับผมทุกคนครับเวลา ลุงเนสลงคลิปนะครับผมพวกเราก็จะได้รับชมนะครับผมคลิปก่อนใครเลยนะครับผมโอเค สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมจะมาในนี่ครับรูปแบบกาชา 5 เหรียญนั่นเองนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมคลิปนี้พี่ได้มีอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผม 5,059 เพชรนะครับวันนี้ขอกำลังใจกันนิดนึงนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้พี่เนสด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนสขอสุ่มแบบ 5 ครั้งเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวนะดูของรางวัลก่อนดีกว่า นี่ของรางวัลก็มีท่าเต้นนะครับมีกล่องสุ่มปืนเยอะแยะมากมายนะฮะ น่าจะย่อยได้นะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมวันนี้พี่เนสมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ iPay Game นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวิธีการล็อกอินนะครับผมทุกคนสามารถล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่เนสล็อกอินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมเราสามารถโอนเบอร์ wallet ตามตรงนี้ได้เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะมีวิธีการโอนให้เราอยู่นะครับผมนี่ครับเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะในช่องนะครับผมกรุณาระบุเบอร์ที่โอนนะครับผมเช่นอะไรนะครับผมเราโอนไปจากเบอร์อะไรแล้วก็ใส่เบอร์ของเราไปแล้วก็ ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับผมส่วนเกมที่พี่เนทจะเล่นในวันนี้นะครับผมแน่นอนฮะวันนี้ครับเราจะมาหาเพชรเพื่อสุ่มกิจกรรม Free Fire กันนะครับผมนี่ก็จะเป็นเกมนี่ครับผมสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทขอใส่ UID ของพี่เนทก่อนนะครับผมนี่ฮะ ก็สำหรับ UID ตรงนี้นะครับผมพี่เนทว่าที่เว็บนะครับผมให้พวกเราใส่เนี่ยแสดงว่า ถ้าเกิดว่าเราสุ่มออกนะครับเพชรน่าจะเข้าตัวเลยนะครับผมก็น้องๆนะครับผมอย่าใส่ UID ปลอมนะครับผมแนะนำให้ใส่ UID จริงนั่นเองนะครับผมทุกคนครับมาทุกคนครับวันนี้พี่ได้มีอยู่300เครดิตนะครับผมทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะเอาใบไหนดีเอากะ นี่มาเลยว่ะทุกคนรอบแรกก็มาแล้วอะครับนี่ฮะ ใบไหนต่อใบไหนต่อใบที่2 20เครดิต ใบที่3นะครับผมเอาใบนี้แล้วกันอ๋อทุกคนพี่ได้ไปดูวิธีการเล่นมาแล้วนะครับผมมันสุ่ม3ครั้งแล้วก็มันจะรีนะครับผมให้เราสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือชุดหนึ่งเราจะสุ่มได้3การ์ดนั่นเองนะครับผมโอเคมาทุกคนเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะครับเอาใบนี้เลยแล้วกันเฮ้ยทุกคน1,801เพชรว่ะทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่ได้จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยโอเคไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะรอบแรกนะครับ100เพชรฮะ ลองมาครับ มาแล้วนะทุกคนมาแล้วโทเค็นหนึ่งนะครับผมนี่ครับเราสามารถนะครับผมสุ่มหาโทเค็นเพื่อนะครับผมรับไอเทมตรงนี้ก่อนได้เลยนะเห็นไหมทุกคนมันจะมีข้างๆตรงนี้บอกอยู่นะฮะนี่ครับ สูงสุด5เหรียญนะครับก็รับไปเลยนะชุดนี้นะครับชุด Booyah นั่นเองนะครับผม เขาเรียกว่าชุดอะไรไม่รู้นะ <laughs> พี่เดชขอเรียกว่าชุด Booyah Day แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่านะรอบที่2ครับ รอบแรกนี่แม่งมันมาอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วชัวร์ๆเลย มันเหมือนหลอกอ่ะเหมือนหลอกอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันมี แอนิเมชันอะไรวะทุกคนเห็นปะเนี่ยพอกดสุ่มไปเห็นไหม อ๋อนี่แอนิเมชันมันทุกคน พี่เนทไม่ดูได้ไหมพี่เนทเสียไป400เพชรแล้วนะครับผมลองดูครับ400-500เพชรนะครับมาโทเค็นเดียวนะฮะ600เพชรนะครับผมมาอีกหนึ่งโทเค็นนะฮะ พี่เนทยังไม่ย่อยก่อนนะทุกคนพี่เนทจะรอสุ่มให้ถึง สัก4เหรียญนะครับผมเฮ้ยมี ice wall ใหม่ด้วยทุกคน ice wall ใหม่ทุกคน โอเค สุ่มต่อนะฮะ สุ่มเร็วๆเลย ไม่ดีไม่ดี อย่างนี้ไม่ดีละอย่างนี้ไม่ดีละ โอ้โห พี่เนทย่อยหมดเลยนะพี่เนทจะไม่เอาอะไรไว้เลยนะอ่ะทุกคนมา3เหรียญแล้วทุกคนแล้วก็น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมหอคอยบูย่านะครับผมใครที่สุ่มแล้วนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนทด้วยนะครับผมพี่เนทอยากรู้ว่าพวกเราเสียกันคนละกี่เพชรนะครับผมแล้วก็ เสียกันแบบบางคนอาจจะเสียน้อยนะครับผมพี่เนทอยากรู้ว่าคนที่เสียน้อยๆเนี่ยเขาเสียกันกี่เพชรนะครับผม แล้วก็ใครที่สุ่มแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมมาบอกกันด้วยนะครับมาแชร์กันนะครับผมเผื่อน้องๆเผื่อเพื่อนๆเรามาอ่านคอมเมนต์ในใต้คลิปของพี่นะ เผื่อแบบว่า เอ้ยเอ้า ออกแล้วเหรอเฮ้ย 1,500 เพชรทุกคน 1,500 เพชรทุกคนไอ้นี่ส่งห้องแต่งตัวเลย เฮ้ย พี่เนทมี 5,059 เพชรนะทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมพี่เนทสุ่มไปประมาณ 1,500 เพชรออกแล้วว่ะทุกคน โอเค รับก่อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับรางวัลนะมี บัตรนะครับผม Waypoint Royal นะครับผมแล้วก็นี่ครับ skin คู่หูโลโบนะครับอะไรวะ นั่นแหละแล้วก็มีเหรียญนะครับไม่ใช่เหรียญสิขีดแปลงร่างนะครับผมแล้วก็นี่ครับแน่นอนฮะ ไอซ์วอลครับผมทุกคนโอ้โหก็สวยดีนะทุกคนนะ นะครับ แล้วก็นี่ครับแน่นอนครับพระเอกของเราครับผมชุดใหม่ฮะ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับผม 1,500 เพชรเองอะครับผมทุกคนครับ ก็ไม่ได้ออกยากเลยอะนี่ครับเปิดเลยแล้วกันนะครับผมรับเลยฮะรับแล้วครับเฮ้ยมีดวงตาด้วยทุกคนดวงตามันเท่นะพี่ได้เห็นแอบเห็นเจมรีวิวนิดนึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูชุดกันดีกว่านะครับผมทุกคนครับมา ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยดีกว่านะอย่างอื่นเราจะไม่สนใจละดูชุดก่อนเลยนะครับผมใส่เต็ม steam ไปเลยครับนี่ครับโอ้โห โคตรเท่ทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชุดโคตรเท่ชุดโคตรเท่
เข้าร่วมสมร
ลองดูสีใหม่ดิ เอาสีไหนดีอ่ะทุกคนสีไหนดีอ่ะ สีนี้รักกันโอ้โห
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สีม่วงสวยดีนะทุกคน สีอื่นอ่ะใส่ดูทุกสีเลยทุกคน อันนี้เป็นไง
เข้าร่วมสมรภูมิ
โอเคอยู่ สีเหลืองเมื่อกี้เห็นแล้วนี่หว่า นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เอ้ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวลองแบบ mix and match ดูไหมทุกคนแบบว่าใส่กับกางเกงตัวอื่นดูอย่างเช่น เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะกางเกงอะไรนะกางเกงยากุซ่านะครับผมแล้วก็กางเกงปีกนกฮะ รองเท้า ออกแบบ แนว อวกาศหน่อยวะพี่ว่าเอ้ย นี่ได้อยู่ได้อยู่ หัวขาวครับทุกคนมันต้องหัวขาวฮะแล้วก็หน้ากากไม่ต้องเอาไม่ต้องใส่นะ เราใส่ผ้าปิดปากนี่ครับ ลูกตาอันเท่เอ้ยลูกตาเปลี่ยนสีได้ด้วยทุกคนเห็นเปล่า นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับได้มาแล้วนะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำ
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอ๋อพี่เนทลืมไปนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่ครับท่าเต้นนะทุกคนท่าเต้นนะครับ นี่เป็นไง แค่ไหนวะมีท่าเต้นอะไรอีกวะ ที่เป็นท่าเต้นใหม่นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก สองท่าเต้นนะครับผมที่อยู่ในกิจกรรมนี้ นะครับ แล้วก็มีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหมเอ่ยเฮ้ยมีแค่สองท่าเองเหรอทุกคน ท่านี้กับ ท่านี้เหรอไหนวะ นี่เหรอ แค่นี้เอง อ๋อ มันมีท่าทางใหม่ด้วยนี่ใน top up ใช่ไหมทุกคนที่พี่เนทบอกไปเมื่อสักครู่นะครับเมื่อต้นคลิป นี่ฮะ รับท่าทางใหม่เนาะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ top up อันนี้เลยนะทุกคนครับนี่ครับ99เพชรแล้วก็399เพชรนะครับผมจะอยู่2วันเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันที่20แล้วก็วันที่21นะครับผมก็อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะครับรับตัวละครใหม่แล้วก็ชิ้นส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะลีออนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่นิดนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากลุงเนสไว้ด้วยนะครับผม คืนนี้นะครับฝันดีนะครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
พี่เนสไปนอนละ